เชิญทำสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเรามาเริ่มต้นสัปดาห์ของการเข้าพรรษานะคะกับข่าวจากชุมชนต่างๆของทางภาคเหนือค่ะสำหรับข่าวแรกนะคะมากันที่พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะในวันที่ 15 นะคะแล้วก็วันเสาร์ที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะชุมชนภูผาฟ้าน้ำได้มีศาสนพิธีเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและก็วันเข้าพรรษาค่ะ โดยในปีนี้นะคะจัดขึ้นที่ดอยแพงค่าภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ท่ามกลางบรรยากาศอันชุ่มฉ่ำของฤดูฝนโดยมีญาติธรรมแล้วก็ชาวชุมชนเด็กนักเรียนจากชุมชนภูผาฟ้าน้ำทั้ง 4 ห้องเรียนนะคะมาร่วมกันทำยันพิธีแล้วก็มีญาติธรรมชาวดอยรายไปฟ้ามาร่วมในวันนี้ด้วยนะคะในวันอาสาฬหบูชาค่ะก็มีการใส่บาตรท่านสมณะที่มาจำพรรษาที่ภูผาฟ้าน้ำซึ่งปีนี้นะคะมีสมณะจำพรรษาทั้งหมด 18 รูปค่ะจากนั้นนะคะมีการเทศก่อนฉันโดยมีการเวียนธรรมคือให้ท่านสมณะเนี่ยเทศนาทุกรูปนะคะแล้วก็ให้ญาติธรรมได้สรุปในช่วงท้ายด้วยค่ะจากนั้นนะคะหลังฉันเนี่ยท่านอาจารย์สองสมณะร่มเมืองยุทธวโรและท่านสมณะได้มีการพบปะพูดคุยกับผู้อายุยาวเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะท่ามกลางบรรยากาศที่ชุ่มชื้นแล้วก็เย็นสบายซึ่งก็น่าชื่นชมแล้วก็อนุโมทนากับทุกๆท่านนะคะที่มาร่วมยันพิธีโดยเฉพาะผู้อายุยาวค่ะที่แม้ทางขึ้นดอยแพงค่าเนี่ยจะยากลำบากนะคะเพราะว่าเราเน้นความเรียบง่ายแล้วก็อนุรักษ์ธรรมชาติพยายามที่จะคงสภาพธรรมชาติให้ได้มากที่สุดดังนั้นนะคะถนนทางขึ้นดอยแพงค่าจึงเต็มไปด้วยโคลนดินในหน้าฝนค่ะแต่ก็เป็นการสร้างบารมีแก่ผู้ที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้นะคะ และในบ่ายวันเดียวกันค่ะก็มีการประชุมคณะกรรมการชุมชนภูผาฟ้าน้ำนะคะโดยมีท่านอาจารย์หนึ่งสมณะบินบนธีระจิตโตเป็นประธานในการประชุมค่ะ ต่อมาในภาคค่ำนะคะของวันอาสาฬหบูชาก็ได้มีการจัดพิธีเวียนธรรมขึ้นที่ศาลาเสียงธรรมค่ะมีญาติธรรมชาวชุมชนและก็เด็กนักเรียนเข้าร่วมพิธีอย่างอุ่นหนาฝาครั่งทีเดียวค่ะเพื่อมาสดับฟังธรรมเทศนาจากท่านสมณะค่ะแล้วก็มีการเวียนธรรมแสดงธรรมนะคะปิดท้ายด้วยธรรมเทศนาจากท่านอาจารย์หนึ่งและท่านอาจารย์สองซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์อาจารย์ของท่านสมณะนวกะค่ะ ในวันเข้าพรรษานะคะหมู่สมณะภูผาฟ้าน้ำก็ได้มีการอธิษฐานพรรษากันในช่วงเช้าโดยกำหนดนะคะว่าในตลอดพรรษานี้จะประจำอยู่ในขอบเขตพันธสีมาไหนเพื่อประโยชน์ของสงฆ์ในการอยู่ร่วมกันพัฒนากันให้เจริญยิ่งขึ้นในธรรมต่อไปค่ะ ค่ะมากันที่ข่าวต่อไปนะคะก็เป็นข่าวจากชุมชนดอยรายไปฟ้าจังหวัดเชียงรายค่ะโดยชาวดอยรายไปฟ้านะคะได้ไปร่วมแสดงทัศนะนะคะเสนอทางออกของสังคมไทยต่อทีมวิจัยของคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อบ่ายของวันที่ 14 กรกฎาคม 2554 ค่ะ ที่ห้องประชุมโรงแรม Imperial River House จังหวัดเชียงรายนะคะ มีทีมนักวิจัยคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำโดยอาจารย์ชัยยันชัยพรค่ะ และคณะรวม 5 ท่านนะคะ ได้มีการจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของภาคประชาชน เกี่ยวกับทัศนะทางการเมือง สภาพสังคม เศรษฐกิจในปัจจุบันค่ะ ซึ่งมีตัวแทนของพันธมิตรเชียงรายนะคะ ตัวแทนสภาอุตสาหกรรมเชียงราย และตัวแทนของกองทัพธรรมจังหวัดเชียงรายค่ะ ได้รับเชิญให้ไปร่วมแสดงทัศนะในครั้งนี้นะคะ รวมทั้งสิ้น 10 คนด้วยกันค่ะ ทีมวิจัยนะคะ ได้มีการตั้งประเด็นหลักให้แต่ละคนเนี่ยแสดงความคิดเห็นไว้ 3 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 ก็คือวิกฤตการณ์ของสังคมไทยในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ สาเหตุหลักๆ ที่ทำให้เกิดวิกฤตการณ์เหล่านี้คืออะไร และข้อสุดท้ายก็คือทางออกสังคมไทยคืออะไรค่ะ ส่วนทางออกเนี่ยในที่ประชุมต่างมีการขานรับมติร่วมกันว่า แบบอย่างวิถีชีวิตของชาวกองทัพธรรมหรือว่าชาวอโศกที่ได้ไปร่วมชุมนุมข้างทำเนียบถึง 170 วัน ถือเป็นการแสดงตัวอย่างของวิถีชีวิตแนวเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีศีลธรรมน้ำใจให้แก่กัน ได้มีการให้ความรู้ความกระจ่าง เรื่องของปัญหาทางการเมือง ให้ปัญญาแก่ประชาชน ผ่านโทรทัศน์ทาง FMTV และก็ ASTV ที่เป็นความหวังของหลาย ๆ คนในที่ประชุมค่ะว่าจะเป็นทางรอดของประเทศไทย หากจะให้มีชุมชนแบบชาวอโศกกระจายตัวไปในทุกพื้นที่ของประเทศไทยค่ะ ค่ะต่อมานะคะเรามากันที่ชุมชนเพชรผาภูมิจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ชุมชนเพชรผาภูมินะคะ มีกิจกรรมในการทำนาโยน โดยการทำนาโยนในปีนี้ค่ะ ได้นำปัญหาและก็อุปสรรคของปีที่ผ่านมาค่ะ มาปรับปรุงแก้ไขนะคะ และหาวิธีป้องกันปัญหา จนงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจ กันระหว่างชาวชุมชนเพชรผาภูมิ และศิษย์เก่ากลุ่มเพื่อนธรรมค่ะ ค่ะและในปีนี้นะคะ ปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือปูเนี่ยจะออกอาละวาดมากกว่าทุกๆ ปีที่ผ่านมาค่ะ เพราะว่าพื้นที่รอบข้างเนี่ยต่างเลิกทำนาแล้วก็หันไปทำไร่อ้อยกันหมดค่ะ จึงทำให้ต้นกล้าในนาโดนปูกินไปอย่างมากนะคะ ต้องคอยที่จะซ่อมอยู่เสมอ ส่วนต้นกล้าที่รอดพ้นจากปูก็จะแข็งแรงดีค่ะ ในฤดูกาลนี้นะคะ เป็นช่วงที่หน่อไม้เนี่ยออกหน่อให้ผลผลิตค่ะ แต่เนื่องจากมีกิจกรรมนะคะ ในการกู้ชาติแล้วก็กิจกรรมในการโหวตโนค่ะ จึงทำให้หน่อไม้ที่พร้อมจะเก็บเกี่ยวเนี่ยรอคอยไม่ไหวนะคะ กลายเป็นต้นไผ่ไปเกือบหมดแล้วค่ะ จึงทำให้ปีนี้นะคะ ชุมชนได้หน่อไม้มาดอง แล้วก็หน่อไม้เนี่ยอัดเนี่ยน้อยกว่าทุกๆ ปีค่ะ แต่ก็มากพอที่จะเลี้ยงชาวชุมชนและแขกที่มาเยี่ยมเยียนอย่างแน่นอนนะคะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวเรากลับไปกันที่สถานีค่ะ เจริญธรรมค่ะ